เริ่มออกสตาร์ทกันแล้วนะครับผมตั้งแต่ยังไม่เข้าบ้านเลยเรา voice trainer ของโครงการ True a c a d e m y Fantasious ซีซั่น6นะฮะนำทีมโดยคุณครูใหม่ไฟแรงนะฮะคุณกบสาววิสน,น,นะครับผมก็จับน้องนังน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 กล่าฝันทั้ง12ชีวิตมาเช็คคียอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไล่ตั้งแต่โทนเสียงต่ำโดเลีฟังฮนะ la เรียกว่าเพลงครั้งแรกนะคะแต่ทุกคนนี่ก็โชว์พลังเสียงสร้างความประทับใจให้กับบรรดา voice trainer นี่จนต้องเอ่ยปากชมกันไม่ขาดปากเลยคือ,อ,อน้องๆสอนง่ายะคะ่ะแล้วก็คิดว่าน้องๆมีเบสิกที่ค่อนข้างดีมาก นะคะสามเดือนคงจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเริ่มค่อนข้างมั่นใจหลังจากวันนี้ที่ได้ดูปีนี้แทบจะไม่มีใครที่สร้างความหนักใจเลยจากการที่เราเราลองให้เขาร้องไล่คีไล่นุ่นไล่นี่ดูนะคะก็รู้สึกว่าน่าจะเข้าท่าเลยละค่ะคือคือไม่ไม่ได้มีใครแบบว่าอุ้ยได้ยินแล้วแบบอุ้ยคนนี้เราต้องไปเจาะเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยไม่มีไม่มีไม่มีใครที่แบบอาการนัก เพราะว่าน้องแต่ละคนเนี่ยมีเรนจ์ของเสียงค่อนข้างกว้างกันกับทุกคนเพราะฉะนั้นพอเวลาคนที่เสียงกว้างมันก็จะเลือกเพลงง่ายเลือกเพลงอะไรมาให้ร้องก็ได้จะไม่ค่อยมีข้อจํากัดว่าวคุณนี้ลงต่ํามากไม่ได้คนนั้นขึ้นสูงมากไม่ได้อะไรเนี้ยก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะคะแต่ละคนนี่เขาจะมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความมีสดความสดใสมีชีวิตชีวามีสไตล์มีความสบายๆค่ะและที่สำคัญคือไม่เพี้ยนกันอะ น่านะคะแล้วก็เป็นเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะมีความสมรรถในการร้องค่อนข้างดีเล่นเสียงกว้างเสียงสูงได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแข็งแรงค่ะก็คิดว่าน่าจะสอนไม่ยากละคะค่ะมีอะไรบ้างมคะไม่มีค่ะรู้สึกสบายๆพอมาเจอพวกเขารู้สึกเออเนี่ยก็เด็กๆที่คนที่เลือกเข้ามาสมม่วนมากทุกคนเลยจะมีความเป็นมิตรค่อนข้างสูงแล้วก็ค่อนข้างจะเปิดใจรับเทรนเนอร์รับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ก็เข้ามาก็รู้สึกเออก็ดีค่ะไม,ไม่รู้สึก,กเกรงไม่รู้สึกอะไรสบายสบายนะครับถึงแม้ว่าน้องๆทุกคนจะมีเนื้อเสียงที่ดีนะครับแต่ก็ยังมีปัญหาต้องแก้ไขในเรื่องของรูปปากนะครับการใช้ลิ้นที่ผิดวิธีหรือว่าการตะเบงเสียงเกินควรนะครับตรงนี้นี่เรา voice trainer มีวิธีแนะนำายังไงครับอาจจะมีบางอย่างอย่างเช่นในเรื่องของรูปปากค่ะบางคนอาจจะแบบว่า มีมีอาการทำทำรูปปากแปลกๆเวลาออกคำอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าสุดว่าคำบางคำมันควรจะเป็นมันควรจะเหยียดปากอย่างนี้ก็ไม่ทำก็จะไปทำอะไรอีกอย่างหน,นึ่งอะไรเงี้ยก็อาจจะไปปรับในเรื่องเล็กๆน้อยนอยมากกว่า อันนั้นมีบ้างค่ะหลายๆคนที่ยังตะเบงอยู่หลายๆคนที่ที่เวลาขึ้นเสียงสูงจะใช้คอเยอะใช้ตรงนี้เยอะใช่ไหมคะก็ต้องปรับอันนั้นก็เป็นเทคนิคครูครบก็มาช่วยตรงนี้เสริมให้ทําให้ครูที่อยู่อีก3คน4ี่คนนี้สบายนะคะบางคนร้องนี่ยังมีการวางลิ้นที่ไม่ดีบางคนร้องไปแล้วยังไม่รู้จักหนักเบาจะใส่ตรงไหนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมและภาพรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างโอเคแล้วเติมอีกไม่เยอะค่ะ ซึ่งก็นั่นนะคะก็เป็นข้อผิดพลาดเล็กๆ,ๆน้อยๆคะ่ะที่สามารถแก้ไขได้แต่โดยภาพรวมแล้วนะคะนักล่าฝันทั้ง12คนนี้ถือว่าโอเคไม่สร้างปัญหาหรือว่าทำให้เหล่า o ว c e c h เนอร์เนี่ยหนักใจหรือว่ายุ่งยากใจสักเท่าไหร่นะคะโพเรียกว่าผ่านชล้ยแน่นอน <c oughs>